รู้หรือไม่ตลาดผูกขาดที่แม่สอดมีที่ไหนบ้าง วันนี้แพนดี้ติวเตอร์จะพาทุกคนไปดูเอง ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับตลาดผูกขาดกันก่อนดีกว่าค่ะ ตลาดผูกขาดเป็นตลาดที่มีผู้ขายเพียงรายเดียว ซึ่งอาจจะเป็นรัฐบาลหรือเอกชนก็ได้ ผู้ขายมีอำนาจผูกขาด นั่นคือมีอิทธิพลในการกำหนดราคาและปริมาณของสินค้าหรือบริการในตลาด ผู้ขายเป็นผู้กำหนดราคาเนื่องจากไม่มีคู่แข่งทางการค้า สินค้าที่ผลิตมักไม่มีสินค้าใดทดแทนได้ ทำให้ผู้บริโภคไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากต้องบริโภคสินค้าที่ผูกขาดนี้นั่นเองค่ะ โดยที่แรกที่เราจะพาไปดูคือการประปาส่วนภูมิภาคค่ะ
การประปาในประเทศไทยเป็นธุรกิจสาธารณูปโภคที่รัฐเป็นผู้ดำเนินงานหลัก โดยมีการประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาครับผิดชอบการผลิตและจำหน่ายน้ำประปาในแต่ละพื้นที่ บริการน้ำประปาถือเป็นตลาดผูกขาด เพราะต้องใช้เงินลงทุนสูงมาก ทั้งโรงผลิตน้ำ ระบบส่งท่อ และโครงข่ายขนาดใหญ่ ไม่คุ้มที่จะมีหลายบริษัทมาลงทุนแข่งขันกันในพื้นที่เดียว ทำให้มีผู้ให้บริการเพียงรายเดียวในแต่ละเขต แม้จะเป็นผู้ขายรายเดียว แต่การประปาถูกควบคุมโดยรัฐ เพื่อกำหนดราคา มาตรฐานน้ำ และคุณภาพบริการ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและประโยชน์ต่อประชาชน สรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การประปาเป็นตลาดผูกขาด มีผู้ให้บริการรายเดียวในพื้นที่ และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐเพื่อคุ้มครองผู้บริโภค
และที่ที่สองที่เราจะพาไปดูคือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ
การไฟฟ้าในประเทศไทย คือธุรกิจการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าที่รัฐเป็นผู้ดำเนินการหลัก โดยมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือ กฟผ.เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ และการไฟฟ้านครหลวง รวมถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นผู้จัดจำหน่ายในแต่ละพื้นที่ การไฟฟ้าเป็นตัวอย่างของตลาดผูกขาด เพราะลักษณะธุรกิจไฟฟ้าต้องใช้เงินลงทุนที่สูงมาก ตั้งแต่โรงไฟฟ้า ระบบสายส่ง ไปจนถึงโครงข่ายขนาดใหญ่ ทำให้ไม่คุ้มเลย ถ้าจะมีหลายบริษัทมาสร้างแข่งขันกัน ผลที่เกิดขึ้นคือ ในแต่ละพื้นที่ ประชาชนสามารถซื้อไฟฟ้าได้จากผู้ให้บริการเพียงรายเดียว แม้จะเป็นผู้ขายรายเดียว แต่การไฟฟ้าถูกควบคุมโดยรัฐ เพื่อกำหนดราคา ความปลอดภัย และคุณภาพบริการให้เป็นธรรม เพราะไฟฟ้าเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อประชาชนทุกคน สรุปง่ายๆ คือ การไฟฟ้าเกี่ยวข้องกับตลาดผูกขาด เพราะมีผู้ขายรายเดียวในระบบ และต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลเพื่อประโยชน์สาธารณะค่ะ
และที่สุดท้ายคือท่าอากาศยานนั่นเองค่ะ
ท่าอากาศยานถือเป็นตัวอย่างตลาดผูกขาด เพราะโดยปกติแล้ว ในหนึ่งพื้นที่จะมีสนามบินหลักเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ทำให้ไม่มีคู่แข่งโดยตรง ผู้ให้บริการสนามบินจึงเป็นผู้เดียวที่ดูแลบริการสำคัญ เช่น การขึ้นลงของเครื่องบิน การจัดพื้นที่ภายในสนามบิน ระบบรักษาความปลอดภัย และค่าธรรมเนียมต่างๆ เหตุผลที่สนามบินมักเป็นตลาดผูกขาดเพราะต้องใช้เงินลงทุนสูงมากในการสร้างรันเวย์ อาคารผู้โดยสาร และระบบควบคุมการบิน ต้องมีความปลอดภัยตามมาตรฐานระดับประเทศ ถ้าในพื้นที่เดียวกันมีหลายสนามบินจะทำให้ต้นทุนรวมสูงเกินจำเป็น ดังนั้น ท่าอากาศยานจึงมักเป็นผู้ให้บริการรายเดียว และมีอำนาจกำหนดค่าธรรมเนียมบางอย่าง แต่ก็ถูกภาครัฐกำกับดูแลเพื่อให้บริการมีมาตรฐานและไม่คิดราคาสูงจนเกินไป
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสถานที่ทั้ง 3 ในแม่สอด ต่อไปนี้เราจะพาทุกคนไปดู ข้อดีข้อเสียของตลาดผูกขาดนั่นเองค่ะ
ทุกคนครับ เซอร์ไพรส์
ข้อดีของตลาดผูกขาด ต้นทุนการผลิตต่ำ เนื่องจากมีการผลิตสินค้าในปริมาณมาก ทำให้เกิดการประหยัดต่อขนาด และสามารถลดต้นทุนต่อหน่วยลงได้ ราคาคงที่ ผู้ผูกขาดสามารถรักษาระดับราคาให้คงที่และสม่ำเสมอได้ ส่งเสริมการลงทุนด้านนวัตกรรม สามารถลงทุนในการวิจัยและพัฒนาได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องกังวลกับการแข่งขันจากคู่แข่ง ทำให้สามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้อย่างเต็มที่ ควบคุมสินค้าอันตราย รัฐบาลสามารถเข้าควบคุมและกำหนดราคาเพื่อไม่ให้สินค้าบางประเภทที่เป็นอันตรายต่อประชาชนมีราคาสูงเกินไป ข้อเสียของตลาดผูกขาด ราคาที่สูงเกินไป ผู้ผูกขาดสามารถกำหนดราคาให้สูงกว่าราคาที่ควรจะเป็นในตลาดที่มีการแข่งขัน ทำให้ผู้บริโภคต้องจ่ายแพงขึ้นและเสียเปรียบ ปริมาณการผลิตที่น้อยลง ผู้ผูกขาดอาจลดปริมาณการผลิตลงเพื่อรักษาระดับราคาให้สูงขึ้น ซึ่งทำให้เกิดการสูญเสียประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจ เนื่องจากทรัพยากรถูกจัดสรรอย่างไม่มีประสิทธิภาพ ขาดการแข่งขันและพัฒนา หากผู้ผูกขาดไม่มีแรงจูงใจในการแข่งขัน อาจทำให้ละเลยการพัฒนาคุณภาพและการบริการ ขาดทางเลือกสำหรับผู้บริโภค ผู้บริโภคไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องซื้อสินค้าจากผู้ผูกขาดรายเดียวเท่านั้น ความเสี่ยงต่อผู้บริโภค หากเกิดปัญหากับธุรกิจผู้ผูกขาด จะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคในวงกว้าง